คนสามขา เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยคนสามขาจริงด้วย กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันแล้วนะครับ รายการนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกเลยนะครับโดยการใช้ Google Map เนี่ยในการไปท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเที่ยวทิปนั่นเองนะครับและสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ท่องเที่ยวโดยใช้ Google Map แล้วไปเจออะไรแปลกๆสามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้เลยนะครับหรือท่านผู้ชมก๊อปพิกัดเป็นก็สามารถก๊อปทั้งลิงก์มาได้เลยนะครับแล้วก็เอามาโพสต์ใต้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไปด้วยนะครับว่าจะพาไปดูอะไรและถ้าเกิดใครน่าสนใจเนี่ยก็จะได้รับเลือกในการนำเที่ยวคลิปของสัปดาห์หน้าต่อไปเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมมองแล้วนะครับเรามาเริ่มท่องเที่ยวกันที่พิกัดแรกเลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณสุพรรษาแก่นพรมมานะครับบอกว่าลอยอะไรไม่รู้อยู่ที่ทะเลแฮชแท็กครั้งแรกแฮชแท็กพิกัดรอบโลกแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันลอยอะไรไม่รู้ที่ทะเลนี่เหรอเป็นรอยขีดๆนะครับแล้วก็เป็นแหลมๆออกมา ไม่แน่ใจอันนี้คือทะเลเหรอผมหาถูกทางก่อนครับอ๋อทางนี้ทะเลฮะ เฮ้ยนะครับอยู่ที่ประเทศไทยด้วยท่านผู้ชม อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมันคือรอยอะไร มันคือรอยอะไรท่านผู้ชมดูดิ เป็นรอยที่มนุษย์ทำแน่นอนนะครับเนื่องจากมันเป็นแหลมๆสามเหลี่ยม เยอะๆนะครับท่านผู้ชมเราลงไปดูได้ไหมอยากรู้เหมือนกันโอ้โหลงไปดูไม่ได้เลยอะที่ใกล้ทะเลสุดคือไม่มีอะท่านผู้ชม ตรงนี้คือใกล้ทะเลสุดแล้วเป็นในหมู่บ้านนะครับที่เป็น น้ำที่ไหลออกไปในทะเลนะครับหรือเรียกน้ำก้อยอะไรประมาณนี้นะครับมันมองไม่เห็นทะเลนะท่านผู้ชมใครอยู่สุราษฎร์ธานีรู้ไหมครับว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้คืออะไรอ่ะใช่นี่ป่ะท่านผู้ชมเป็นเหมือนแบบเป็นชายเลนที่เขาไถ่ไอ้นี้กันอะไถ่กระดานเพื่อหาหอยหาอะไรแบบนี้กันป่ะแต่สามเหลี่ยมนี้ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรตัวชะลอน้ำหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันแปลกๆเหมือนกันมีแค่ช่วงนี้ด้วยนะนี่มันคือประมาณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองหาชายฝั่งตรงอื่นนะครับที่มันมีคล้ายๆกันที่เราจะสามารถพอดูได้แถวนี้ก็ไม่มีด้วยนะท่านผู้ชมเราลงไปดูตรงชายฝั่งตรงไหนได้นี่ตรงนี้มีรอยอะไรไหมตรงนี้ก็ดันไม่มีรอยอะไรอีกนะครับท่านผู้ชมเราสืบค้นยากมากนะครับว่าไอ้เจ้ารอยนั้นมันคือรอยอะไรดูสิโอ้ตรงนี้เป็นชายหาดที่ดูไม่มีหาดเลยนะครับ นู่นน้ำทะเลอยู่นู่นนะครับนี่ฮะอันนี้คืออะไรถุงพลาสติกเหรอเอาเป็นว่าใครที่อยู่ในละแวกนี้นะครับแล้วรู้ว่าไอ้เจ้ารอยนี้คืออะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครสงสัยก็ลองเลื่อนลงไปตามอ่านกันนะหวังว่าจะได้คำตอบนะฮะโอเคท่านผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมานะครับจากคุณช่องนี้แจกรหัส FF นะครับบอกว่าสุสานน่ากลัวมากครับแฮชแท็กมะละไก่นะครับ แล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกัน สุสานแหละครับท่านผู้ชมเป็นกลมๆเต็มไปหมดเลยนะฮะลงไปดูตรงนี้สุสานอ๋อเป็นฮวงจุ้ยนะท่านผู้ชมเป็นฮวงชุยเขาเรียกอะไรฮวงจุ้ยเป็นแบบสุสานของจีนนะครับอันนี้จะเป็นแบบฝังนะก็จะมีศพอยู่ในหลุมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่โอ้โหเต็มไปหมดเลยใช้เขาแบบนี้นะครับซึ่งเราจะพบเห็นได้ทั่วไปนะครับก็จะเป็นหลุมศพของคนจีนนะครับนี่เชื้อสายจีนก็สังเกตได้เลยครับว่ามีเขามาไหว้กันด้วยนะมีกางเต็นท์มาไหว้บรรพบุรุษกันด้วยนะครับนี่ก็จะอยู่ หน้าติดน้ำหลังติดภูเขานะครับตามฮวงจุ้ยตามความเชื่อที่เขาว่ากันนะครับว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับก็คือเนี่ยหน้าติดน้ำหลังติดภูเขานะครับส่วนที่ดินติดจำนองครับนี่เอาไปสักหนึ่งมุกครับเป็นไงนะครับผมก็เล่นมุกไม่รู้สถานที่เลยนะครับ <laughs> ถ้าเกิดตอนกลางคืนเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยครับตอนกลางวันมันเลยดูเฉยๆนะครับไม่มีอะไรครับตอนกลางวันตรงนี้นะครับก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอท่าม่วงนะครับ รู้สึกว่าแถวนี้ไม่ได้มีอันเดียวด้วยนะท่านผู้ชมนี่มีอีกตรงนี้นะท่านผู้ชมถามว่าทำไมผมรู้นะครับก็ว่าเพราะว่าผมอยู่เมืองกาญนะผมเคยผ่านนะครับผมเคยผ่านจุดนี้ครับตรงนี้ก็มีที่อีกนะครับตรงนี้ท่าม่วงนะครับก็จะเห็นในตรงช่วงนี้นะครับที่เป็นสุสานนะท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจว่ามันมีแค่นี้หรือเปล่ามันไม่น่าจะมีอีกนะผมเคยผ่านอยู่นะครับหรือว่ามันมีที่เดียวสงสัยผมจำผิดครับน่าจะมีที่เดียวอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ถ้าเกิดเราลงไปดูรูปเนี่ยเราก็จะเห็นรูปภาพนะครับโอ้เป็นวิดีโอเลยท่านผู้ชมนี่เป็นวิดีโอเลยท่านผู้ชมโอ้แบบนี้ฮะนี่ครับก็จะมีอันนี้ผมให้ดูรูปเล็กพอนะครับไม่ได้เปิดรูปใหญ่นะครับจะได้ไม่ต้องเซ็นเซอร์หน้ากันนะครับนี่แล้วก็มาไหว้กันนะครับนี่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 นะครับนี่นะครับชัดๆจะเป็นประมาณนี้โอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ ฟังรีนีทีนนะครับบอกว่าพี่ครับงูยักษ์ตัวใหญ่มากแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กครั้งที่2แล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยงูยักษ์นะครับมาดูกันงูยักษ์ไหนเอ่ยเราต้องดูอันนี้เหรอ อ้าว ไม่มีหรือต้องกระโดดลงไปไม่มีเอ๊ะหรือเรา ต้องกดเข้าไปในนี้มีรูปเดียวด้วยเอ้ยมีรูปงูด้วยถ้าเกิดมีคนแท็กงูที่นี่จริงแสดงว่ามีงูจริงๆนะผู้ชม เดี๋ยวนะอันนี้มีแมวด้วยแมวกัดกันแมวคู่กันด้วยมันเกี่ยวอะไรกับงูเนี่ย ท่านผู้ชมมีแมวคู่กันแล้วแมวสลดด้วย มีคลิปแมวตรงพิกัดนี้ด้วยท่านผู้ชมงูเหรอเฮ้ยผู้ชมต้องถอยไปไกลนี่ท่านผู้ชมเห็นเปล่าถอยไปไกลเห็นป่ะอันนี้คือหัวงูท่านผู้ชม อันนี้คือตัวนี่ตัวท่านผู้ชมต้องจินตนาการนะครับ อันนี้คือหัวมันนะครับหัวมันอ่ะพอนึกออกปะให้ผมเอารูปงูมาเทียบแล้วกัน นี่แล้วค่อยๆค่อยๆเฟดลงไปนี่จะได้จินตนาการเหมือนกันนะครับได้อยู่ได้อยู่มันเป็นแต่ว่าที่ดูก็น่าจะพอรู้นะครับอาจจะเป็นก้อนเมฆหรืออะไรแบบนี้พอดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นงูมันจะตัวใหญ่มากๆเลยนะครับที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ยขอดูก่อนนะครับที่ตั้งอยู่ที่ อินโดนีเซียนะฮะท่านผู้ชมซึ่งข้างล่างมีรูปอะไรด้วยโอ้โหรูปน่ารักเชียวมันแล้วมาอยู่ที่พิกัดนี้ได้ไงเนี่ยคนนี้เป็นคอสเพลเยอร์ดังเลยเนี่ยผมเคยเห็นนะเห็นอยู่นะครับติดตามอยู่ด้วยนะครับมีรูปอยู่ในนี้ด้วยนะท่านผู้ชมตรงพิกัดงูตรงนี้นะครับนี่นะครับสำหรับงูยักษ์นะครับใครที่จินตนาการเห็นก็จะเห็นเหมือนผมนะครับท่านผู้ชมเอาละครับพิกัดนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับประมาณนี้นะครับเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณอ่านยอดนะครับบอกว่า เจอคนสามขาแล้วก็ ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันคนสามขา กระโดดลงไปแน่ๆปึ๊บ คนสามขา เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยคนสามขาจริงด้วย ท่านผู้ชมคนมีสามขาเฮ้ยท่านผู้ชมมันเนียนมากเลยเนี่ยดูดิ เนี่ย มันเป็นรอยข้อต่อก็จริงครับแต่มันเนียนมากเลยอ่ะคนสามขาจริงด้วยท่านผู้ชม คืออันนี้นะครับมันอธิบายไม่ยากนะครับก็คือเหมือนภาพพาโนรามาระหว่างที่รถผ่านเนี่ยเขาเขยื้อนตรงส่วนเอวพอดีนะครับแล้วเขยื้อนขาไปพอดีนะครับแล้วจังหวะนั้นดันพอดีพอดีเลยนะครับเลยถ่ายภาพมาเป็นภาพคนสามขาแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดูแล้ว น่าตกใจมากถ้าดูผ่านๆแบบไม่ซูมเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าภาพมันผิดพลาดเลยปะ เอวกางเกงมันขาดอยู่นะครับ ซึ่งมัน <laughs> เจอคนสามขาผู้ชมเดี๋ยวผม ลองกลับไปก่อนปุ๊บแบบนี้ นี่เขาขาปกติปะเฮ้ยไอ้ตรงนี้เขาแบบเป็นภาพมุมเอียงด้วยอะจริงๆแล้วเขาสามขาจริงๆวะ ก็เดินไปปึ๊บ เขาเดินสองขาอ้อสองขาสองขาท่านผู้ชมเขาสองขาเขามีสองขานะ เขามีสองขานะเขาเยอะเข้าไปแล้วเขามีสามขาเฉยเลยนะครับนี่เราก็เยอะเข้ามาก็ เห็นว่าเขามีแค่สองเห็นไหมแหมตกใจไปหมดเลยนะครับ ย้อนเวลาเลยด้วยท่านผู้ชมย้อนแล้วเจออะไร ถ้าเกิดย้อนแล้วยังเจอคนสามขาอยู่อันนี้น่าตกใจกว่านะครับนี่ อ๋อหลายปีหลายปี ที่นี่นะครับคือ ที่แคนาดานะครับ มีคนสามขาอยู่ตรงนี้ด้วย ตลกดีนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณ วิชพัฒน์เมธารุจิกุนันนะครับบอกว่าท้องฟ้าน่ากลัวมากครับแฮชแท็กครั้งแรกแฮชแท็กขอร้องครับ แล้วก็ให้พิกัดมานะครับ เราไปดูกันเลย ท้องฟ้าน่ากลัวมากนะครับแน่นอนว่าเราอาจจะต้องกระโดดลงไป ตรงนี้ ไม่ใช่ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ ท้องโอ้โหน่ากลัวจริง โอ้โหเป็นคงแสบตาเลยอ่ะ เป็นท้องฟ้ายามเย็นนะครับน่าจะเป็นมุมจากโดรนนะฮะ ดูดิ เป็นแสงที่ผมต้องยีตาเลยนะผู้ชม มันแสบตาจากเนี่ยนี่แค่รูปภาพตอนเนี้ย โอ้ยโอ้โหท่านผู้ชม ดูดิ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งที่มืดนะครับ โน่นครับเป็นช่วงไม่รู้ว่าพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกนะครับตัวนี้ก็เป็นในเมือง ซึ่งเป็นที่มาสะท้อนน้ำตรงนู้นด้วยอ่ะโอ้โหแสบตาเลยอ่ะ จะว่ามันน่ากลัวมันก็น่ากลัวจะว่ามันสวยมันก็สวยนะฮะท่านผู้ชม ว้าวด้านล่างก็จะเป็นบ้านเรือนนะครับของผู้คนนะครับนี่เต็มไปหมดเลย แล้วก็เป็นอะไรที่มืดแล้วนะครับแต่ท้องฟ้า สว่างไสวท่านผู้ชมคิดว่าภาพนี้สวยหรือน่ากลัวก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับกับการท่องเที่ยวโดยใช้ Google Map นะครับใครที่ชื่นชอบรายการนี้นะครับก็สนับสนุนง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์เท่านั้นนะครับเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็เป็นผู้สนับสนุนเราแล้วนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดนะครับคลิปในช่องของเราเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมจะไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ในช่องของเราเลยนะครับเพราะเมื่อใดที่ผมลงคลิปเนี่ยมันจะแจ้งเตือนไปหาท่านผู้ชมเลยนะครับยังไงวันนี้ผมรายการเกมต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมอย่าลืมส่งพิกัดกันมานะครับบ๊ายบาย